มีข่าวหลุดออกมาอีกว่า
อ่า
ไปกิ๊กกับน้องน้องแฟนของน้องชายตัว
น้องตัวเอง
อย่าง
เอง
เจ็ดปี
แต่ผมก็ยังอยากรู้ทำไมแบบพวกต่างชาติมันแบบ ผมหลุดเร็วจัง
ผมไม่รู้อันนี้ผม
ก็ดูเลยอย่างเราเงี้ยเราก็สามสี่แล้ว
ครับ
ผมเราก็ยังแบบเต็มอยู่เลย
อืม ลองลองเปิดลึกๆหน่อยได้ไหมลองลอง
ครับ
ไอ้ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน
เปิด
ไม่ใช่ผมว่ามันเป็นฮอร์โมนไม่เกี่ยวกันมันแล้วแต่
เออเป็นฮอร์โมน
เอ่อบุคคลฮอร์โมนจากเออคนนี้คุณพ่อคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้
อ่ะ
อ่ะถ้าใครรู้ถ้าใครรู้ข้อมูลเนี้ยที่เราไม่รู้เนี่ย
ไง
ก็ส่ง
ก็
ครับ
เอสเอ็ม เอสมาได้
เอส เอ็ม เอสมาได้อยาก
อ่า
เออแต่
รู้
อ่า
ที่เบอร์อะไรที่เบอร์อะไร
จริงๆ อ่านี่สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้าครับ
ครับผมส่งกันเข้ามาได้มาแนะนำด้วยใครใครมีที่ไหนปลูกผมดีๆนะครับแนะนำ
อ่า
เออ
พี่โจของเราหน่อยนะครับ
ครับ
เออ
ถูกๆนะฮะขอเน้นถูก
นะฮะ ตกลงคุณอยากให้ขึ้นอีกไหมหรือว่าคุณอยากให้เป็นอย่างนี้อยู่พอใจแบบนี้
ๆก็อยาก อยากลองให้มันกลับมาขึ้นดูอีกสักครั้ง
เหรอฮะความรู้สึกเป็นไงผมไม่เคยไม่ได้มีความรู้สึก
ก็อยากลองดู มันก็เบาหัวดีนะอืมเบาหัวดีนะ
อ๋อเหรอฮะแต่ผมว่าก็โอเคแหละไม่
โอเค
อืม
คนเราดูกันที่ความสามารถมากกว่า
ใช่ใช่
ผมว่าจริงๆคุณลูนี่เนี่ย
ผมว่าตอนเด็กๆคุณผมเยอะกว่านี้นะ
<laughs> เริ่มแขวะไปทั่วไม่
หลังจากที่คุณไปรู้จักกับอนันต์อันวามาเนี่ย
เออ
ทำไมครับ
คุณเริ่มบางไปนะ
เริ่ม <laughs> เริ่มตั้งอย่างเดียว
คือผมว่าพอใจในผมทรงแบบนี้
อ่า
อ๋อ
ไม่แต่
เออผมรู้สึกว่ามันไว้ข้างหน้าแล้วมันมันมันรำคาญหรือไงเอาเราเอาเรา
โอเคพอดีกว่าเรื่องนี้พอดีกว่า
อ๋อครับ
<laughs> โอ้
อ่ะมาถึงเรื่องนี้ครับผมคุณผู้ชมครับยังไงช่วงนี้ลีกใหญ่ๆที่ที่เราจะได้ดูกันทางทีวีที่เราชอบชอบกันเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้เขา
ปิดหมดแล้ว
จบหมดแล้ว
ครับ
นักบอลบางคนไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรกันหมดแล้ว
อยากให้อยาก อ่าอยากให้แฟนแฟนบอลบ้านเราตอนนี้อยากให้ความหันมาสนใจ Thailand Premier League ของเรา
อืม
ถูกต้อง
ล่าสุดคุณดูล่าสุดผมดูเมืองทองเตะกับชลบุรีโอ้โหโคตรมันอ่ะ
อ่า มันหยดติ๋ง
อืม
มันจริงๆนะแล้วก็ไม่ใช่แบบ
ใช่
คือไม่ได้เล่นกันเยอะแยะละเพราะว่ามันมีคุณภาพมีอะไรเข้ามา
อืม
ครับ
มีแฟนบอลเนี่ยทำให้นักเตะต้องพัฒนาตัวเองเข้าไปใหญ่เลย
อืม
ถูก
ยิ่งแมตช์ล่าสุดเนี่ย มันมันมากๆดัสกรทองเหลาปั่นฟรีคิกอีกโอ้โหสุด
อ่า
ผ่านฟรีคิกสวยเลยใช่
ยอดอืม
อืม
ไหมครับ
ยังไงก็ผมมีอ่าตารางคะแนนมาอัปเดตกันแล้วก็มี
ครับ
สิบสุดยอดการทำประตูของ Thailand Premier League เรา
อ่
ครับ
ลองไปดูกันว่ามีลูกสวยๆมีแฟน
า
ของคุณได้ทำประตูในสิบลูกนี้หรือเปล่า
อ่
อ่า
อ่าลองไปดูว่ามีใครกันบ้าง
านักบอลที่คุณชอบ ครับ
ครับ
อ่า
ผมอ่ามาเริ่มจากอันดับสิบก่อนเลยนะครับ
ผม โอ้ยนี่ทำแบบไอ
นี่ทำแบบนี้เลยอ่าอังกฤษ
อังกฤษเลยอังกฤษเลยสวย
โอ้โห
เลยโอ้โห
โอ้
เป็นไง
โอ
ยลูกนี้
้
อย่างนี้เขาลูกลูกใบไม้ร่วง
ย อ่า
เออ
ลูกใบไม้ร่วงอย่างนี้ลูกใบไม้ร่วง
บางคนบางคนอาจจะคิดว่า
เออเหอ
ไอ้นี่เขาเตะ
มั่วหรือเปล่าฟุกหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ไม่ฟุกนะครับทุกอย่างนี่เกิดจากการซ้อมเกิดจากทักษะทั้งนั้นนะครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
นี่ลูกนี้ใครฮะลูกศิษย์
นี่ อาทิตย์สุนทรพิษ
อาทิตย์สุนทรพิษนี่ตัวจอมปันฟรีคิก
นี่จอมปั่นฟรีคิก นี
เด็กหนุ่
่
โอ้โห
มชาวแห่งอีสานขอนแก่นเนี่ยอาทิตย์เนี่ย
ครับผมครับขอนแก่น
ขอนแก่นขอนแก่นอีกแล้วนะครับ
ขอนแก่นอีกแล้วขอนแก่นช้ำรักที่ขอนแก่น
นี่กล้วยหัวกล้วยหอมชัดๆเลย เออ
ลูกนี้ก็เป็นเครื่องหมายการค้าของเขานะครับ
ครับ
อาทิตย์สุนทรพิษโอ้โห
จอมปั่นฟรีคิก
ครับผม
ลูกอย่างนี้คุณ
หมดจดหยดย้อยจริง
นี่พีพีมี่ชัดๆอ่ะลูกแบบนี้
อ่าสวยสวยครับอันนี้ลูกที่เท่าไหร่ลูกลูกที่เจ็ด
อันนี้ใครนะ
นี่
ลูกที่แปดลูกที่เจ็ด
ลูกที่สามลูกที่
อันนี้อะไรนะ
อ่าลูกที่เจ็ด
เขาไล่ขึ้นเขาไล่ขึ้นครับคุณคุณ
โอ้โห
อ่า
ตาเขาไล่ขึ้น
ลูกเนี้ย สุดยอด
ใช่
นี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งใบไม้ร่วงเป็นเป็นผู้เล่นของ
อะไรฮะอะไร
อะไรอ่ะนี่นี่โดนบางกอกกลาสโดน
อ่าน
อ่า
ดู
เตะ
นี่ครับ
ไม่ทัน
ใครอ่ะ
นี่ครับปลิ้นมาแล้วก็ซัดเลยครับลูกนี้แล้วก็อื้อหื
ดูไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โห
อ ใบไม้ร่วงหรือเปล่าเนี่ย
สวยเลยนะฮะสวยเลยนะฮะเนี่ย
ทีมอะไรนะเนี่ยสีส้ม
เออ น่าจะ
สวยครับอ่าลูกที่เจ็ด
ครับ
บางกอกกลาสกับ
นี่
กับ โอ้โห คุณผู้
กูปี
โอ้โห
ชมครับ
อันตรายหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องดูมือ
สวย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 
โอ้โห ลูกนี้ก็ปั่นปั่นซ้ายเลยเข้าซ้าย
ครับผมใช่
อ่าฮะ
สวยงามมากนะฮะ
อันนี้บรรยากาศเนี่ย
นี่นี่บรรยากาศเนี่ยคุณดูดิ
บรรยากาศน่าไปดูเนาะ
นี่เป็นสนามหญ้าเทียมของบางกอกกลาส
ลีโอสเตเดียมฮะ
เออ
อ่าลีโอเซน
อันนี้
บรรยากาศแบบนี้ผมว่าเราเราน่าจะไป
ล้นมาแล้วเพื่อนก็
โอ้โห
กันนะ
ซัดเลย
ปั่น
ผมผมยังไม่เคยไปเลยนะแบบ
เต็ม
นี่
เนี้ย
ๆใช่ใช่
ไงไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเนี่ยแมตช์ล่าสุดเนี้ยที่ทีมเมืองทองจะเตะเนี่ยเราก็จะไปเอาบรรยากาศอย่างที่เราคุยคุยกันไว้
อ่า นี่ครับ
ใช่ฮะโอ้โหดูแต่ละ
ดัสกรทอง
ลูกนี้
ลูก
เหลาครับ
ขอตบมือให้ไม่ฟุกนะครับลูกนี้เป็นการชิปแบบ ใช้มันสมองล้วนๆของดัสกรทองเหลานะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ ครับผม
เป็นนักเตะที่ได้ ค่าตัวเยอะที่สุดของเอเชียนะครับเนี่ย
อ่าใช่
จริงป่ะฮะ
อ่าคุณ
ใช่ครับ แล้วก็คุ้มค่า
อืม
ค่าตัวนะ
ต้องบอกว่าคุ้มค่านี่
ผมอ่านข่าวนะ
อ่า
ก็
อ่า
ฮะ
คือย้ายมาจากของอัญญาลายเนี่ยได้ค่าตัวที่แบบว่า
โอ้โห อย่างชิปเลยลุง
เซาท์อีสเอเชียแล้วกันอย่าบอกเอเชียผมผมไม่มั่นใจ
อืม ใช่ใช่
แต่แต่ข่าวบอกว่าได้ค่าตัวเยอะที่สุดแล้วของเอเชีย
อ่าฮะ
อ่า นี่
ค่าเหนื่อยอะนะ
นี่ก็เป็นของเมืองทองอีกลูกหนึ่งนะครับ
นี่ก็ของเมืองทองอีกลูกครับใครครับดัสกรอีกแล้วครับท่าน
ดัสกร
โอ้โ
ผู้ชมครับ
อีกแล้ว
ห
ดัสกรอีกแล้วนี่ไอ้นี่เขาเด็กระเบิดนะครับคุณ
เด็กระเบิดอะไรครับ
เขาเรียกเนี่ยฉายาเขาเด็กระเบิดนะ
ครับแล้วยืดแล้วยึดด้วยป่ะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขาชอบดูหนังเรื่องเด็กระเบิดของเราจริงๆ
จริงป่ะ
เอาเหรอ
คุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้
ทำไมเขาต้องชอบดูแล้ว
nickname เขาคือเด็กระเบิด
อ๋อเหรอ
อ่าดัสกรทองเหลาเนี่ย
แล้วทำไมเขาต้องชอบดูเขาดูวันกี่รอบครับ
เพราะเขาเขาประทับใจเรื่องเด็กระเบิดที่มีพระ นักแสดงหล่อๆอยู่
เออ
โอ้โห
แหม่ เสียดายไม่ได้ไปร่วมแสดงด้วย
เนี่ยครับคุณดูนักเตะระดับนี่ดาราเอเชียนะครับดัสกรทองเหลา
โจโก้ ครับผม มาดูลูกที่ห้า
ใครอีกแล้วครับ เมืองทองอีกแล้วครับท่านครับ
เมืองทองอีกแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้ดู
เปิดเข้าไปโอ้โห
โอ้โห
อืม ยัดเองเลยนะฮะ
เอาไม่ใช่ครับเป็นบี
อืมไม่ใช่ครับ
บีซีเทโลนะครับ
ครับผม
เทโลศาสนะครับ
แต่ว่าเนี่ยผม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 พูดถึงการทำประตูที่ผ่านมาเท่าที่ดูมาหลายต่อหลายลูกนะครับมัน
ครับ
ครับ
แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการ
อ่า
แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของของของ
อืม
Thailand Premier League ที่ก้าวขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะรวดเร็วหรือว่าตอนนี้กำลังจะเป็นกระแสที่คนกำลังนิยมก็แล้วแต่เนี่ยมัน
อ่า
อืม
สามารถทำให้เอ่อนักกีฬาเนี่ยสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นไปได้นี่คือส่วนหนึ่งของหลายๆทุกภาคส่วนที่ช่วยกันแล้วก็เอ่อจากแฟนบอลด้วย
เอา ใช่ อ่า อ่า
ใช่
ที่เข้าไปดูอันนี้มันเป็นกำลังใจนะ
แล้วคุณรู้ป่ะอะไรเป็นเป็นกุญแจสำคัญทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินมาถึงอย่างนี้
อะไรครับ อะไรครับ
คนดูไงครับ
เออใช่นี่ไงผมผมพูดแฟนบอลไง
คนดูไงครับถ้าไม่มีคนดูรับรองว่าไม่มีพัฒนาการมาถึงอย่างนี้เพราะ
โอ้โห ลูกนี้
ใช่ใช่
ฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยไปสัมผัส สนามจริง
ครับผมเนี่ยหนึ่งในนั้นแล้ว
อ่า
ผมเนี่ยหนึ่งในนั้นแล้วไม่เคยไป
คุณเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยทำไง
ล้างรอเลย
ไปใช่หลังรอเลย
อืมไม่ใช่ล้างรอเ
เตรียมตัวเลย
ครับผม
ตรียมตัวให้พร้อม
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปบุกยามาฮ่าสเตเดียมอาทิตย์
นี่
จริงป่ะ
หน้า
มาคนเดียวครับ
และจะเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดู
อ่าฮะ
จากครึ่งสนามครับมาคนเดียว
ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงไอ้ในห้องแต่งตัวนะเขาบิ้วนักเตะกันยังไง
อืม
อ่
เออ
วางแผนกันยังไง
า
ครับ
ห้อง
ดัสกรทองเหลา
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนลง
อืม
เขา
สนาม
ณัฐกร
มีวิธีปลุกใจผู้เล่นยังไง
ใช้
ณัฐ
เดี๋ยว
เยลยี่ห้อ
พรพันฤทธิ์
อ่
อะไร
อ่า
า
จะมาใช้เอวอะไรโอ้
<laughs>
อ่า
อันเมื่อกี้ถึงประตูอันในประตูที่สามแล้ว
เป็น มาประตูที่สามกัน
ประตูที่สามนี่เป็นของใคร
นี่ก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นทักษะที่โอ้โห
หักอกแล้วยิงครับโอ้โห
ลูกนี้นะครับบอกถึงว่าเป็นนักเตะเพชฌฆาตมากเพราะว่าเขาคือหน้าหน้าประตูเนี่ยมันไม่มีเวลาให้คุณเล่นมากหรอกคุณเข้าใจป่ะเนี่ยแตะบอลปุ๊บต้องรีบทำเลยทันทีเพราะ
ของราชนาวีนะคนนี้
ใช่ครับ
อืม
เพราะตัวประกบเข้าถึงทันทีลูกนี้ต้องขอชมนะครับเพราะว่าใช้ใช้เวลา ได้ พิฆาตมาก
อ่าฮะ
แต่บอลทีเดียวปุ๊บรีบทำทันที
หน้าตาเหมือนฝรั่งเลยครับ
ครับผม
นี่คืออาชีพหน้าอาชีพ
อ่า
ใช่
ปิดสกอร์อาชีพ
ครับผม
อ่ะอันดับที่สอง
ท่าเรืออีกแล้วครับท่าน ต่อยกรรมการหรือเปล่านะ
ลูกนี้
ท่าเรือ
<laughs> ไม่ใช่คุณจอยเอ้าเล่นเร็วครับลูกนี้
ไม่ใช่นะ
แล้ว
โอ้โห
ยิง
ก็อุ้ยยิงไกล
โอ้โ
ออกมาเยอะออก
นะครับ
ห
มาไกล
โอ้โห
คุณดูไม่ได้มั่วนะไม่ได้กะโยนนะครับเขาดูประตูก่อนนะลูกนี้เขา
ครับ
ครับผม
มองไปที่ประตูก่อนนะฮะ
อันนี้โจ้ห้าหลาครับหรือเปล่าผมเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
โจ้ย้ายแล้วฮะ
โจย้าย
อ๋อเหรอครับ
ย้ายแล้วย้ายไปอยู่บางกอกกลาสนะครับ
ไปแล้วครับ
อ๋อผมผมไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องฟุตบอล
เนี่ยดูก่อนนะเนี่ย ซัดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห คุณเอ้ย
นี
อ่ะอันดับหนึ่ง
มาถึงอัน่ดับที่หนึ่งฌานิศไม่ใช่
ไม่ใช่ฌานิศ
นี่ผู้เล่นของโอ้โหโอ้โหเทิดศักดิ์ใจมั่นแน่นอนครับ
นัทเทิดครับนัทเทิดโอ
หลังจากที่มอ้งไปแล้วไม่เห็นผมอยู่บนหัวนะฮะ
ชลบุรีเอฟซีนะฮะ อ่าพันเดียวกันครับ
ไม่ใช่ครับใช่ป่ะไม่ใช่ครับใครอะ ไอ้นี่เปล่าที่ย้ายไปอยู่บางกอกป่ะ
ไมเคิลเบิร์นป่ะครับ
เบิร์นนะ
ฮะน่าจะเป็นไมเคิลเบิร์น
เฮ้ยเบิร์นย้ายแล้วนี่
อ่าก็
ไม่ใช่เลเน่เบิร์นเหรอ
โอ้โหนี่ผมดูนี่นี่นี่ผมดูนี่อย่างนึกว่าฟุตบอลต่างชาติเลยนะเนี่ย
ใครอะ ใครอะไมเคิลเบิร์น
อ่า
<laughs>
นี่นี่นี่ยิงตูม
ครึ่งสนามอะคุณผู้ชมเหมือนเบ็คแฮมลูกที่สร้างชื่อนะครับเนี่ยลูกนี้
โอ้โ
โอ้โห
เอ
ห
เอ๊
อ
นี่ครับนี่ครับ
เบ็คแฮมนี่ก็สร้างชื่ออย่างนี้นะลูกนี้นะเบ็คแฮมอะยิงครึ่งสนาม
อ่าฮะ ครับ แต่ดูแล้วบรรยากาศดีมากเลยผมอยากไปมากคุณตา
โอ้โหคุณ
ไป
อืม
เอ้ย
ไปไหมไปไปกันไหมไปกันไหม
ถ้าคุณคุณไปไปดูที่สนามนะคุณจะได้
ครับ
feel บรรยากาศแบบเสียงที่แบบเต็มเต็มอะ
อ่า
วู แบบของกองเชียร์พร้อมๆกันอะ
เออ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 
โอ้โหเป็นอะไรที่แบบถ้าดูจากทีวีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เศษเสี้ยวของของ
ธรรมดา อ่าใช่
ใช่
บรรยากาศจริง
ใช่ใช่
ยังไงก็ไปให้กำลังใจกันถ้าเราอยากให้กีฬาฟุตบอลบ้านเราพัฒนาขึ้นมาอีกเนี่ย
ครับ อืม
กุญแจสำคัญอยู่ที่ทุกคนครับอยู่ที่
ครับ
ครับผม
คนไทยทุกคน
ครับ
อืม
อย่ารอให้คนต่างชาติมาดูบอลไทยครับเราต้องสนับสนุนบอลเรา
อ่า ใช่
ใช่
ก่อน
นะฮะ
บอลนอกแค่สะใจ
นะ อ่าบอล
บอล
ใช่
ไทยอยู่ที่สายเลือด
ไทยอยู่ในสายเลือด
อ่าอย่างนี้
ถ้าคุณ
ผมควรจะไปดูเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเรานัดกันไปไปเอ่อที่ไหนก็ได้
เออ นี่เลยเสาเสาเสาที่จะถึงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะเอาเทปมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย
ใช่เดี๋ยวเราไปเก็บภาพไปดูมุมต่างๆที่ว่าสีสันในสนามเนี่ยเป็นยังไงทั้ง
อืม
อ่า
มุมห้องแต่งตัวมุมสตาฟโค้ชมุม ข้างหน้า
อ่า
ข้างหน้าข้างหน้างานมีพิตรงพิตตี้
เออ เออ เพื่อนเพื่อน พักพักโฆษณาหนาวหนาวแล้ว
หนาวอ๋อหนาว
พักพักโฆษณาเริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาว
ผมอ๋อแล้วผมออกแนวร้อน
ครับผม
เออ
ร้อน
ผมผมว่าเริ่มหนาวแล้ว
ยังไงก็ฝาก Thailand Premier League ให้กับคนไทยทุกคนด้วยนะคร
เอั
บ
เย้
อ
ครับ
พักพักพักกัน เอ๊
อ่ะกลับเข้าสู่รายการ บอยสเก๊าท์ เม้าท์แสบๆนะครับในช่วงนี้บอยสเก๊าท์
ครับ
เมาส์ชิวๆวันนี้นะครับดิ๊บจะพาไปเที่ยวกันที่อะไรครับ
ครับ นับนับดูเห็นเขาบอกอะไรนะร้อยปุ่มร้อยปุ่มใช่ไหม
เออ
นี่นับได้เจ็ดสิบไม่ถึงสามสิบกว่าปุ่มเองทำไมบอกร้อยปุ่มอ่ะ
อะไรของคุณมันนั่งนับอะไรกันตรงนี้เรา
ทำไมโกง ก็เอ้าไม่มีอะไรทำก็นับนับดูเอ้นี่มัน
อ่ะ
เอาเอา
วันนี้เราพาจะไปขับพากันไปพาไปขับโกคาร์ทนะฮะ
โกคาร์ทอ่า
ครับผม
อ่ะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่า
หลังจากที่มีเด็กบ่นมาว่าสวนสนุกเนี่ยมันเยอะไปหรือเปล่าเริ่มเบื่อแล้ว
เอ่อ
เอาไปโกคาร์ทกันบ้างอ่ะวันนี้พาไปโกคาร์ทไปดูไปดูกันครับ
อ่าดูโกคาร์ท
Talk with you again. Why did you go?
ครับผมและสำหรับตอนนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงยังสนามที่มีชื่อว่าโค
โคโค่คาร์ท
โค่คาร์ท
อ่านะครับฟังดูแล้วชื่อคล้ายๆกับรถโกคาร์ทนั่นเอง
อืม
ครับแต่จริงๆแล้วสนามแห่งนี้เป็นสนาม
อืมใช่ โกคาร์ท ที่
แล้วจะพูดทำไมให้มันเยอะ
ที่เป็นโกคาร์ทที่ไม่เหมือนชาวบ้านคือเป็นโก
อ่า
ครับ
คาร์ทที่อยู่ในร่ม
อ่า
เพราะที่นี่เป็นโกคาร์ทไฮโซ
ไฮโซไฮโซเลยแบบ
ชาวบ้านนี่
ผมไม่รู้ว่ามีรถมีสนามโกคาร์ทอยู่ตรงนี้
ครับ
ทั้งทั้งที่บ้านอยู่แถวนี้
ทำไมอะครับ
ผับบาง
คือเรียกง่ายๆถ้าใครไม่รู้จักที่เนี่ยขับรถเลยหมดเลย
ใช
ไม่จริงๆจ่ริงๆคนเขามาเที่ยวผับมาเที่ยวผับก่อนเสร็จปุ๊บเห็นว่ามีขับโกคาร์ท
ทุกคน อ๋อ ฮะ
อ่ะ ไม่โดนตรวจแอลกอฮอล์
อ๋อไอ้
ใช่
ประเภทพวกที่ไปซิ่งตามท้องถนนเนี่ยอาจจะโดนจับใช่ไหมแต่
อ่า
ใช่
เวลามาซิ่งที่นี่ไม่มีโดนจับ
ใช่
อ่า
ไม่ถูกต้อง
ผมเคยขับ ไอ้เขาเรียกว่าโกคาร์ทหรือเปล่า
โกคาร์ท
ใช่ใช่
โกคาร์ท
คุณคุณย้อนไปนิดนึงคุณจำได้ไหมว่า
เนี่ยผมก็เนี่ย
บอยสเก๊าท์นี่แหละเป็นเป็นศิลปินเป็นเป็นวงแรกๆของประเทศไทยที่นำเสนอโกคาร์ทคุณจำได้ไหม
จริงเหรอ
ที่พัทยาป่ะ
คุณจำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยสนามโกคาร์ทมีแต่พัทยา
จริงเหรอ
อ่าได้
เออ
แล้วแล้วตอนแรกก็จะไปเก็บพัทยาแล้วมันมันมันมีเปิดที่รามอินทราจำได้
ได้ได้
อ่าจำได้จำได้
ว่าเป็นสนามเล็กๆซึ่งนั่นก็ผ่านมาประมาณเกือบจะยี่สิบปีแล้วมั้ง
อื
โอ้โห
ม
โอ้นะ
นานมาก
ดูเก่ายังไงก็ไม่รู้
ตอนนั้นตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ไงตอนนั้น
เออ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นอายุประมาณเก้าขวบครับ
เรายังเด็กอยู่ อ่าก็ต้องต้อง
เอออืม อืม
ก็ต้องคุยถึงโกคาร์ทนิดนึงว่าเออก็เป็นจุดเริ่มต้นเป็นพื้นฐานของ
ครับ ครับ